นี่คือเรื่องราวที่แสนเศร้าของเหล่าคนดังฮอลลีวูด4ท่านที่ต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมจากการสูญเสียคนที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ โดยเฉพาะกรณีสุดท้ายนั้นถือเป็นเรื่องที่บีบคั้นหัวใจที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นเลยครับ คนที่ 4 คีอานู รีฟส์ แม้เขาจะมีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกจากภาพยนตร์เรื่อง The Matrix แต่ในชีวิตจริงเขาต้องแบกรับความเจ็บปวดส่วนตัวที่หนักหนาสาหัสมากครับ ในช่วงปลายยุค 90 เจนนิเฟอร์ซามแฟนสาวของเขาได้ตั้งท้องลูกคนแรก แต่เรื่องเศร้าก็เกิดขึ้นเมื่อลูกน้อยเสียชีวิตในครรภ์ขณะมีอายุได้ 8 เดือนครับ หลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็ตัดสินใจแยกทางกัน และซ้ำร้ายในเวลาต่อมาเจนนิเฟอร์ยังต้องมาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ซึ่งเหตุการณ์นี้สร้างความสะเทือนใจและเป็นบาดแผลที่รุนแรงต่อตัวรีฟส์มากครับ คนที่ 3 ซิลเวสเตอร์ สตาโลน ในปี 2012 โลกต้องร่วมไมอาลัยเมื่อเซจ สตาโลน ลูกชายของซิลเวสเตอร์เสียชีวิตลงในวัยเพียง 36 ปีครับ เขาเคยฝากผลงานการแสดงโดยรับบทเป็นลูกชายของร็อกกี้บาโบอาในหนังเรื่องร็อกกี้วีครับ ในตอนแรกมีรายงานว่าเป็นการเสียชีวิตอย่างกระทันหัน แต่ภายหลังได้รับการยืนยันว่าสาเหตุเกิดจากอาการหัวใจวายครับ สตาโลนได้ถ่ายทอดความโศกเศร้าอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของลูกชายผู้เต็มไปด้วยพรสวรรค์คนนี้ครับ คนที่ 2 จอห์น ทราโวลตา จอห์นต้องเผชิญกับการสูญเสียที่ทำร้ายจิตใจอย่างรุนแรงในชีวิตครับ ในปี 2009 เจตลูกชายวัย 16 ปีของเขาได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันระหว่างทริปพักผ่อนของครอบครัวครับ เจตมีประวัติป่วยเป็นโรคลมบ้าหมู ซึ่งการจากไปครั้งนี้เป็นเรื่องที่ยากจะทำใจสำหรับจอห์นและภรรยาอย่างเคลลี่เพรสตันอย่างมากครับ ทว่าโศกนาฏกรรมยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านั้น เพราะในปี 2020 เคลลี่ก็ต้องมาจากไปอีกคนด้วยโรคมะเร็งเต้านมครับ คนที่ 1 วาเนสซา ไบรอัน ในเดือนมกราคมปี 2020 โลกต้องตกตะลึงกับข่าวการจากไปของโคบี้ ไบรอัน และเจียนาลูกสาวของเขาจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก ขณะกำลังเดินทางไปยังสถาบันกีฬาแมมบ้าครับ โศกนาฏกรรมในครั้งนี้สร้างความเจ็บปวดที่เกินจะแบกรับให้แก่ผู้เป็นภรรยาและแม่อย่างวาเนสซ่าอย่างที่สุดครับ และต่อมายังเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจซ้ำสอง เมื่อมีการนำภาพถ่ายในที่เกิดเหตุไปเผยแพร่ จนนำไปสู่การฟ้องร้องดำเนินคดีกับหน่วยงานของลอสแอนเจลิสในที่สุดครับ